สวัสดีครับ FC ช่องภูผาชัยชาแนลนะครับ ก็เดี๋ยวเราฟังข้อมูลและข่าวดีๆนะครับ มีประเด็นมีอะไรเยอะแยะนะครับ
มีประเด็นด่วนนะครับต้องชี้แจงด่วนนะครับ
เดี๋ยว ชีดปากแปรก็ จะ
มาจากไหน
อธิบาย จะฟาดจะกัดนะครับ ให้ฟัง
แบตมีอยู่บ่แบตมี
กัดไปอีก
จะแทะให้ฟัง
อยู่บ่แบตอ่ะ
มีอยู่ 40% หมดแค่ไหนเอาแค่นั้น
ดิเลต
ก็ต้องก่อน
นะครับ
โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดูครับทักทายทีก่อนมันจบแล้วนายเครื่องกล้อง
อะไร หัวข้อเนาะนางชิดวะสันวะก็ตอนนี้มันมีหมาโอ้ไม่ใช่
หืม
อะไรพูดใหม่พูดใหม่
ตะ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 
มันคือ
รีแพรรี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 ใหม่รีใหม่
อะไร อุ้ยตาย
รี รีคำบอกเมื่อกี้
เปล่าหรอกมันก็เนาะก็เห็นแบบมันมีคนดิ้น
อืม
นะ มีอยากจะฝากบอกนะครับผม
เออ
ไปทำมาหาแดกเลยครับผม
อ่า
อย่ายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
มันจบแล้วนาย
มันจบแล้วนายยึดช่องตัวเองแล้วเนาะครับผมอะไรมาจากไหนมันจบแล้ว นะไปทำลงกรรมลงทำอะไรก็ไปทำ
เออ
นะอย่าเพิ่งมาเห่ามาหอน
ปฏิบัติกรรมสู่ปฏิบัติกรรม
ศูนย์ปฏิบัติกรรม
เออ
นะ
โอ้โห
ชอบจริงๆยุ่งจริงทีของตัวเองอ่ะมาว่าคนนั้นว่าคนนี้นะ ว่าเขาละเมิดอะไรสองลาละเมิดอะไรสารเสือกอะไรกับคุณอ่ะ
มันจบแล้วนาย
นะ
ได้หัวข้อแล้ว
มันจบแล้วนะ
อะไรวะ
ที่ย้ำๆนี่คือหัวข้อ
หัวข้อ
หัวข้อ
หอมแก้มพี่นาทีให้เมื่อ
เฮ้ย
เนี่ย
เมื่อคืนมันพาไปนอนรั่วอยู่คืนนึงเมื่อคืน
เสียวับเลย
พาไปนอนโรงแรมหรอโอ้โห
ก็นะคือตอนนี้กำลังเห่าอยู่นะกำลังเห่าอยู่นะ ฝากดูด้วยนะของตัวเองก็ละเมิดคนอื่นละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะ
อืม
ทีตัวเองนะไม่ดูหนังหน้าตัวเองอ่ะออกมาเห่ามาหอนว่าคนนั้นว่าคนนี้ คนเรามันมีผิดพลาดกันบ้างเขาก็แก้ไขแล้ว
อืม
อืม
ก็ถือว่าเขาผิดพลาด
เฮ้ยมึงได้ตอนไหน
นะ การสื่อสารข้อมูลผิดพลาดนะไม่ต้องไปพูดให้เขาไอ้ที่มึงอ่ะมันโชว์โง่จริงๆของมึงก็โชว์โง่จริง
อืม
มันจบแล้วนาย
เดี๋ยวดูดิ FC เนี่ยค่อยกำลังจะพูดกำลังจะบิ้วได้อารมณ์มันจบแล้วนายอยู่เนี่ย
เออ
เอาต่อที่เอาให้กัน
นึกไม่ออกแล้ว
เอาแม่กำลังจ้อง
เอาฮอน
เอาหอน
อืมเอาฮอน
อะไร
มันจบแล้วนาย
พี่ชัยด้วยเหรอของพี่
มันจบแล้วนะจบแล้วนาย
เออ
นี่เหรอ
เออ
มันจะมา ติดสอยห้อยตามอะไรเขาล่ะ
บอกไปบอกไป
เอาต่อไหม
เฮ้ย
ต่อจ้ะ
โอ้ย
มันจบแล้วนาย
คือแบบมันมีสวนมาตลอดอะครับ
เอาไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จแล้วขอโทษขอโทษ
ดูดิ
ขอโทษ
มันร่วมกับเขาตลอด
มันจบแล้วนาย
เอา ก็ตั้งนามาตั้งนี้ก็ได้
อืม
โอ้โห
เร็วๆเร็วๆ FC รอฟัง
รอฟัง
อืม
ได้กี่โมงแล้ว
อ๋อมันไม่มีอะไรหรอกก็เผอิญว่าคือไอ้เรื่องที่เราเนาะเราทำคอนเทนต์
ได้หัวข้อแล้ว
อ๋อ
กันข่าวดงข่าวดีอะไรเงี้ย
ครับครับ
มันมีคนมาเห่ามาหอนเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ
อืม
ก็โอ้ละเมิดศาลคำสั่งศาล ก็คือมันเป็นข้อผิดพลาดของนะครับของตัวบุคคลครับไม่ได้เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนเลย
ใช่
<laughs> นะอย่าไปว่าเขาตัวเราแต่จะเอาให้รอดก่อนไหมเที่ยวเอารูปเขาแล้วก็มาด่ามึงอย่าบอกว่ามึงไม่เอ่ยชื่อนะ
อืม อืม
มึงเอารูปเขาขึ้นหน้าขนาดนั้นนะหน้าหลาขนาดนั้นนะมันเกี่ยวอะไร นะเอาของตัวเองให้รอด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะได้หุบปากสงบปากสงบคำทำมาหาเลี้ยงครอบครัวไปเหอะ
มันจบแล้วนาย
นะ
ชี้แบบนี้หน่อยชี้มือหน่อย
อีกแหละ
ชี้มือหน่อย
นะ
ชี้มือแบบนี้หน่อยจะได้
ไม่ต้องมาสร้างภาพผมอยู่อย่างเงี้ยผมก็หล่อผมอยู่แล้ว
ชี้แบบนี้หน่อย
ไม่เอา
อย่าปกใช่ไหมล่ะ
โอ้ขอบคุณครับออมซ่าครับนี่อย่างนี้
อืม
เห็นบอบอกแล้วว่าอะไรกลับไป
ชี้อีก
ชิดคนจริงนะครับผม หมาเห่าปล่อยเป็นของหมากัดหมา บีบ ปีบขาดตลาดปีบขาดตลาด มันก็อย่างว่าแหละครับผมเนาะเรื่องราวต่างๆเราก็รอเย็นนี้นะครับก็ประมาณ 5 โมงเย็นเดี๋ยวก็อันนี้ก็คือทาง ทนายท่านก็จะอาจจะมาชี้แจงอีกทีนึงนะครับผมเนาะอาจจะนะครับแล้วแต่ความสะดวกเพราะว่า ก็คือรู้สึกว่าวันนี้เห็นพี่ทนายเบิ้มเนาะ
ครับ
ท่านบอกว่า ช่วงนี้ก็นะครับผมแบบ มันต้องให้ความสำคัญนะครับมานัดนี้เป็นต้องให้ความสำคัญ ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ว่าเครียดนะดูอย่างบรรยากาศกินข้าวเราก็สนุกสนานแต่พี่ ท่านทนายเบิ้มเนาะท่านก็บอกว่าอาจจะให้ความสำคัญกับรูปคดีสักนิดนึงก็อาจจะไม่พูดอะไรมาก นะฮะ แต่สำหรับเรื่อง คดีที่ข่าวดีเรา นั่นก็รอฟังคำยืนยันจาก
เย็นนี้
ท่านทนายอีกทีหนึ่งครับผม
นี่
บอกไว้แหละครับผมก็ข่าวดีของเรามันเหมือนกับไปตบหน้าใครสักคนหนึ่งนะ <laughs> ข่าวดีของเรามันไปตบหน้าคนเนาะ นะครับเอาไม่รู้นะผมมันควรไม่ควรนะครับแล้วแต่ฟืนนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการวิจารณ์นะครับแล้วเราก็พูดเป็นความจริงนะครับสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริง
มันจบแล้วนะ
แล้วก็มันก็ควรไม่ควรแล้วแต่ฟืนอีกอย่างอีกเหมือนเดิมครับผมนะ ก็พิจารณาเอาเองนะครับผม <coughs> งาน
จบแล้วนะ
ที่ยังก็ได้ยินเสียงว่าชิดๆทั้งผุนนะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพูดไป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ขอบคุณครับผม
โอ้โหทำไมเราไลฟ์ไม่ได้อย่างงี้วะ
ข่อยก็บ่ได้เดะ
โอ้อันนี้บ้าเบิ่งซึมลืมบ้าบ้ากันมาเบิ่งสติกเกอร์หอยใน FC เบิ่งได้เบิ่งพูดนะ ไม่หรอกมันมีคนบางคนน่ะชอบอวดรู้ ชอบอวดรู้ตอนนี้นะแบบเห็นแวบๆแบบชอบอวดรู้อ่ะแบบเหมือนตัวเองเก่งอ่ะ
อืม อืม
ปรมาจารย์ทุย
ห่วยจะทุ่มมาทางนี้ไหมล่ะ
โอ้ยครับปื้มเต็มเลย
ปรมาจารย์ทุยเลย
อุตส่าห์หลบเลยดินะ
โอ้
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมไม่ใช่อะไรก็เกาะเขาไปทั่ว
เออ อืม
นะ
ติงติง
ตัวเองอ่ะโอ้ยนะทำอะไรผิดอะไรพลาดไว้อะโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเอง นะคำว่าเป็นครูอ้างว่าเป็นปรมาจารย์อ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็แม่เดี๋ยวก็แม่จ๊ะแม่จ๋า โอ้ยหามเลย <laughs> ทุยเต็มหน้าเลยไปทันวะพี่ติ๊กกี้ว่ายังไง ว่ายังไงเนี่ยเดือนใหม่แล้วนะพี่ติ๊กกี้บอกว่าต้นเดือนไม่ใช่เหรอ เนี่ยขึ้นเดือนใหม่วันที่1 มิถุนาแล้วนะพี่ติ๊กกี้ แจ้งกลับได้ไหมคะเขาไม่ได้แจ้งเราอะสิเขาไม่ได้แจ้งเรา เขาเรียกโง่อวดรู้สัน อ่านข้อกฎหมายเมื่อคืนนี้เห็นอ่านเอามาอ่านนะจ๊ะกฎหมาย
Google บอก
อืม
การบุก
Google
Google บอก
การบุกรุกป่าไม้
เจ็บปวด
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาก็เสือกพูดจัง
อ๋อทนาย Google
ทำไม Google
เจ็บปวดจี๊ด
ค่าไฟเราจ่ายยัง
วันนี้หวยออกยาเลขสีเขื่อนนั่งชิด
คนละคนคนละคน
<coughs> พวกน้ำเต็มแก้วเขาสั่งว่า ไอ้พวกไอ้ บัวใต้ตม ฉายาหม้อไฟ เหมือนคนตาบอดเลยพี่ฮะ
บอดเลย
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
เอ้า
เฮ้ยใครมาใครมา
ยานมาเลยเอาเอา
ใคร เอายุ้มแม่เอายุ้มแม่ยุ้มแม่
เอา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 
ยุ้มแม่ใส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 ่
เอาเอา ยานบุกมาได้ไง
ใส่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 
เอา ไหน
ใส่หาว่าอะไรโอ้พวกเจ้า
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
บ่มี บ่มีบ่มี ถ้ามาก็เห็นยุ้มหลดยุ้มหัวเลย
อืม ยม
ไม่บล็อกพร้อมมาเลย
บ่บอกว่า
เออ
ไปบ่เป็นละเว้ยมือนั้นมา เอา มาแต่ใส่อี
โอเคก็ FC ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับชิดเดือดอีกแล้วครับสวัสดีครับ